คดีนี้มันขัดสายตาประชาชน มันค้านสายตาประชาชนนี่มันเป็นแรงกระตุ้นที่ทำให้พวกเราต้องออกมานะ เพราะมัน ไม่ไหวอ่ะมันเป็นการรังแกกันแบบเห็นเลยอ่ะ
เขาเหมือนเขาโดนถูกกลั่นแกล้งครับ
โดนรังแกโดยความที่ไม่ยุติธรรม เราก็ต้องมาช่วยเขามั่งค่ะเพราะเราไม่ต้องการที่อะไรที่มันไม่ อยุติธรรมไม่ถูกต้อง
หัวหน้าไม่ได้สู้คนเดียวนะคะ ประชาชนอยู่เคียงข้างหัวหน้าค่ะ หัวหน้าไม่ได้สู้อย่างโดดเดี่ยวนะคะ
เราต้องการอยากให้คุณธนาธรนั้นสู้เต็มที่ไม่ต้องห่วงข้างหลัง ถ้าหัวหน้าเป็นอะไรไปนะครับ พวกเราสมาชิกก็ยังที่จะสู้ต่อไปได้ครับ
เขาเรียกว่าเป็นพี่น้องร่วมรบกัน ถึงแม้เราจะอยู่ต่างสีต่างพรรคกัน
อยากจะบอกว่าให้คุณธนาธรสู้ๆ แล้วก็ให้เป็นความหวังของคนรุ่นใหม่ในการต่อสู้เพื่อเรียกร้อง Prachatai เรียกร้องความถูกต้องให้กับสังคมครับ
เขาเป็นน้องใหม่ในคลับ 116 ครับ ผมนี่มีแล้ว2ใบ ใบแรกคือตอนที่มีการยึดอำนาจ แล้วก็ผมเขียนวิพากษ์วิจารณ์ว่าไม่เห็นด้วยกับการรัฐประหารนะครับ อีกใบหนึ่งก็ตอนที่คนอยากเลือกตั้งเขามารณรงค์เรื่องการเลือกตั้งไม่ให้เลื่อน
วันนี้มาให้กำลังใจคุณธนาธรเป็นหลัก แต่อีกส่วนหนึ่งก็คือมาไฮไลท์ พฤติกรรมต่อเนื่องของรัฐบาลคสช.นะคะ ที่ใช้การตั้งข้อหาปิดปากประชาชนเนี่ยเป็นอาวุธในการทำลายฝ่ายตรงข้ามทางการเมือง เพราะฉะนั้นวันนี้ธีมก็คือเนี่ย Stop Judicial Harassment หยุดการคุกคาม โดยใช้กระบวนการยุติธรรมเป็นเครื่องมือในการปิดปากประชาชน
คุณโบเองก็ถูกดำเนินคดีมาแล้วกี่คดีครับ
ตอนนี้มีคดีที่ 5 แล้วคดีที่ 5 เพิ่งมาถึงเมื่อวานนี้ก็จะไปรายงานตัววันพฤหัสหน้า
ผมไม่สิ้นหวังนะ ผมคิดว่าการเลือกตั้งที่ผ่านมาเนี่ยมันเห็นบรรยากาศของประชาชนที่ตัวตนจริงๆเลยคนจริงๆที่เสียงที่ออกมายืนออกมาแสดงความเห็นออกมาแสดงออกเกี่ยวกับการที่อยากจะเปลี่ยนแปลง อนาคตของประเทศเนี่ยมันชัดมากพูดตรงๆนะผมไม่เคยเห็นปรากฏการณ์ในขนาดในก็เรียกว่ามีไซส์ขนาดนี้และก็ยังมีโอกาสที่ไซส์ของคนหนุ่มสาวเนี่ยจะพัฒนาต่อโดยมีธนาธรและพรรคอนาคตใหม่เป็นแกนนำเนี่ยผมคิดว่านี่เป็นคุณค่าคุณูปการของการเลือกตั้งครั้งนี้อย่างเบื้องต้นนะส่วนว่ารัฐบาลจะเป็นใครอะไรยังไงในอีกเรื่องนึงแต่ว่า ปรากฏการณ์เนี่ยให้ความหวังแล้ว